ติด GoPro กับหมวกยังไงดีขับไปพูดไปนะแล้วมันเท่ดี สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Night Rider นะครับวันนี้ก็จะมาทำที่ติดหมวกนะครับ GoPro ใส่หมวกกันน็อกนั่นเองติดไปตรงตรงปากตรงคางเนี่ยครับ ก็จะขี่แบบว่าแนว เห็นมุมมองแบบตาเรานะ ขี่ไปพูดไปครับพูดไปเรื่อย อุปกรณ์ที่เราจะมีนะครับ นะขี่ไปพูดไปเรื่อยเมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้ครับตัวล็อกที่มันเป็น พลาสติกอย่างเงี้ย แล้วมัน ใช้ไปนานๆมันเริ่มหักแล้วครับเริ่มร้าว แล้วก็ เวลาใช้ไปเลยนะครับมันก็จะปิดชิวไม่สนิทนะไอตัวเนี้ย ไอตัวพลาสติกครับ เพราะฉะนั้น เอาแบบว่าอยู่เลยคงทนเลยนะครับก็ ไปจัด Epoxy มาเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์การทำดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ ลุย นี่ครับ นี่เป็นหมวก ที่เราจะ ทำการติดไปนะครับมันจะติดตรง ตรงคางนะครับนี่ นี่ตรงนี้ตรงช่วงนี้นะครับเพื่อให้ได้มุมมอง เหมือนตาเรามองนะครับเมื่อก่อนผมใช้ตัวเนี้ย ใช้ตัวนี้ติดนะครับแล้วก็ มันเริ่มมีปัญหาครับมันเริ่มเนี่ยมันเริ่มร้าวมันเริ่มแตกเนื่องจากหมวกกันน็อกหล่นนะครับแตกเลย แล้วก็ทำให้ปิดชิวไม่สนิทด้วยทำให้ลมเข้านะครับ ลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนแนวดูเอาแบบยึดติดนานๆไปเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมี นี่ครับกาว Epoxy ซิลิโคนมหาอุดพลังช้างสาร สองก้อนนี้เอามาปั้นรวมกันแล้วมันก็จะแข็งตัวมากครับ นี่เลย จัดมาจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ สีสเปรย์นี่ครับ เอาไว้พ่นงานนะใครชอบสีอะไรก็แล้วแต่ส่วนผมเอาสีดำมาแล้วกันนะครับ มันเข้ากันกับกล้องกับหมวก เอาไว้พ่นงานของเรานะแล้วก็จะมีกระดาษทรายนะใครที่จะขัดก็เอาไว้ขัด นะตัวนี้นะครับเวลามันแห้งแล้ว เพื่อความเนียนเรียบ นะเทปกาวแล้วก็กรรไกรครับ มีประมาณนี้นะ วัสดุอุปกรณ์ครับ มาเริ่มทำเลยดีกว่า เพื่อให้มันเป็นการเสียนาฬิกา ขั้นตอนแรกครับเอาหมวกกันน็อกมาแล้วก็ เอาเทปกาวครับแปะไปตรงที่เราจะปั้นงานนะครับ แปะไป มีที่ใช้เทปผ้านะไม่มีครับ ใช้ไปอันนี้ไปก่อน พอแปะแล้ว นะครับเดี๋ยวมาเตรียมเอา Epoxy มาปั้นกัน หมวกกันน็อกจริงๆเวลาเราใส่มันไม่ได้ตั้งแบบนี้นะ มันแหงนแบบนี้จริงๆมันโค้งมาแบบนี้นะนะครับ มุมกล้องก็ต้องเชิดๆขึ้นมาหน่อยนะครับ เพื่อให้ได้ภาพที่ สวยงามเวลาออกทริปนะครับ Epoxy มา แล้วก็แกะนะครับ ผมใช้แค่ครึ่งหนึ่งก่อน เยอะมันใหญ่ครับ เอาสองก้อนมาผสมกัน เหมือนปั้นดินน้ำมันเล่นนะครับ ชง เอาประมาณ ประมาณนี้แล้วกันครึ่งหนึ่ง มีเด็กที่ไหนมาเนี่ย มีเด็กมาป่วน ส่วนที่เหลือเก็บนะครับ อย่าให้โดนลมใช้ต่อได้ พอเราได้สองก้อนมาแล้วก็เอามามิกกันนะครับ มาปั้นรวมกัน ให้มันเหนียวมือ ปั้นไปปั้นไปปั้นไป ไปเอามา ทาบกับ หมวกครับ แปะแล้วปั้นไปเลย แจ่ม แล้วก็ปั้นไปนะครับให้มัน ได้ทรงเข้ารูป ปึ๊บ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  เหนียวเว้ยเริ่มติดมือครับ ก็จะได้เป็นก้อนๆประมาณนี้ รอให้มันแห้งแล้วพ่นสีกันนะครับ
Two hours later.
นี่ครับหลังจากที่ มันแห้งแล้วนะครับ แข็งและแข็งและ นี่ครับทุกคน แกะมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับในงานดิบนะครับ เราก็จะไปขัด เล็กน้อยนะครับเก็บงานแล้วก็พ่นสี นี่ครับหลังจากที่พ่นเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับ แห้งแล้ว เราก็จะทำการติดลงไป ที่คางนะครับ โดยการใช้ สาม เอ็ม ยึดเข้าไป นี่ครับกาว สาม เอ็ม ตัวนี้ นี่ครับ กาวตัวนี้พลังช้างสาร อ่า ก็ ใช้ สาม เอ็ม ยึดเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะทำการติดเข้าไปในหมวกนะครับ ใส่กล้องเข้าไปแล้ว ก็จะได้มุมประมาณนี้นะครับ อย่างเท่อะ เดี๋ยวไปลองรีวิวใส่แล้วขับดูนะครับว่า จะเป็นยังไง ไป นี่ครับมุมกล้องก็จะได้ประมาณนี้นะครับสวยๆเลย ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ